คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขังอะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขังอะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขังอะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขังอะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขังอะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขังอะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขังอะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขังอะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขังอะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขังอะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขังอะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขังอะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขังอะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโส ภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธัง อะหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโส ภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธัง อะหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโส ภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธัง อะหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโส ภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธัง อะหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโส ภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธัง อะหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโส ภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธัง อะหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ